ตอนนี้เราก็ทำการไขน็อตแล้วก็ถอดลูกบิดตัวนี้ออกมาแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับเราก็คือจะต้องทำการถอดบุชนะครับ ด้านล่างของตัวนี้นะฮะ ถามว่า ถ้าเราใส่อันนี้คือตัวใหม่ของโกโตะเราใส่ลงไปเลยได้ไหมนะฮะ ใส่ลงไปได้แค่นี้นะครับเพราะมันติดนะฮะ อย่างที่ผมบอกหลายๆสมาชิกหลายๆท่านไปสมาชิกหลายๆท่านจะชอบถ่ายรูปมาให้ผมดูแล้วก็บอกว่าเนี่ยเอาแบบเนี้ยมาชุดหนึ่งนะ เอาแบบใส่พอดีได้เลยนะอย่างที่ผมโชว์ให้ดูเนี่ยนะครับ มันก็ไม่มีอะไรที่เป็นมาตรฐานนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำการวัดขนาด เสมอนะครับถ้าเราต้องการอะไรที่มันแบบพอดีโดยที่เราไม่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงอะไรใดทั้งสิ้นเลยเนี่ยต้องทำการวัดทุกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำต่อไปคือผมจะต้องตอกตัวบุชตัวนี้ออกนะครับผม วิธีการตอกนะครับเราก็คือต้องตอกส่งในลักษณะที่ แบบนี้นะครับก็คือหาอะไรดันมันด้านล่างแล้วก็ตอกให้ไอ้บุชตัวนี้มันหลุดออกมาจากหัวกีตาร์นะครับเป็นลักษณะนี้นะครับผม แล้วก็เอาบุชตัวใหม่อัดเข้าไปนะครับในส่วนของการตอกตัวบุชเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยทางของโกโตะเนี่ยเขาก็มีขายสิ่งที่เรียกว่าเหล็กส่งนะฮะเหล็กส่งมันก็คือเหล็กที่เขาจะกลึงมาพอดีกับตัวขนาดบุชเลยคือมันจะเข้าไปนั่งด้านในของบุชตัวนี้พอดีนะฮะแต่ว่าผมไม่มีนะครับผมก็เลยใช้ไขควงเนี่ยนะฮะ จะเห็นว่ามันก็นั่งพอดีพอดีของมันอยู่นะครับเอาไขควงสอดแล้วเราก็ตอกเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับผมวิธีการนะครับก็ให้เราเอาไขควงนะฮะใส่ลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ มือ2นิ้วด้านบนประคองไขควงด้านล่างประคองตัวบุชนะครับก็คือจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ได้วางกีตาร์บนพื้นนะฮะเราถือเนี่ย ผมถือกีตาร์อยู่นะครับตอนนี้เพราะนั้นเนี่ยแรงเนี่ยที่เราเอาค้อนตอกลงไปอ่ะมันจะไม่ได้ลงไปที่ตัวกีตาร์มันจะลงมาที่มือของผมนะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ นี่ฮะ ก็จะเห็นว่า บุชหลุดออกมาแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับก็เป็นในเรื่องของการใส่บุชนะครับผมการใส่บุชก็คือเราก็ตอกเข้าเหมือนเดิมนะครับก็ไม่ได้มีอะไรแต่ว่ามันอาจจะเกิดปัญหาในลักษณะที่ว่ารูมันอาจจะหลวมเกินไปนะครับรูหลวมก็คือว่าเราใส่ปุ๊บเนี่ยยังไม่ทันอะไรเลยมันหล่นลงไปในรูแล้วนะครับก็คือมันยึดตัวบุชไม่อยู่ถ้าเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนั้นเนี่ยให้เราเอาหากาว ที่เป็นกาวอีพ็อกซี่ก็ได้นะครับอีพ็อกซี่ที่หนืดๆหน่อยเอามาลูบในรูแล้วก็ปล่อยให้มันแห้งนะฮะลูบแล้วปล่อยให้มันแห้งมันก็จะทำให้ในรูเนี่ยมันมีเนื้อเสริมขึ้นมาอีกนิดนึงทีนี้เราก็จะสามารถอัดตัวบุชแบบนี้เข้าไป ให้มันแน่นได้นะครับแต่ว่าอย่างตัวนี้เนี่ย มันพอดีนะมันไม่มีปัญหาเนี่ยผมกดไปนี้ตอนนี้เริ่มจะแน่นแล้วนะฮะเดี๋ยวก็พอตอกเข้าเนี่ยมันก็น่าจะแน่นพอดีนะครับ ในเรื่องของการตอกเนี่ยถ้าใครไม่มีค้อนยางแบบนี้ก็ให้ใช้ บล็อกไม้ก็ได้ หรือท่อนไม้เล็กๆนะครับวางเอาค้อนธรรมดาตอกก็ได้นะครับ แต่ว่าผมมีค้อนใหญ่แล้ว มันก็ ตอกระวังระวังหน่อย มันก็จะไม่ทำให้หัวกีตาร์เป็นรอยนะครับ วิธีการตอกเหมือนเดิมนะฮะเอามือถือไว้นะครับ แรงมันจะได้ลงที่มือเรานะครับ ดูว่ามันแนบสนิทหรือยังนะครับ โอเค ก็เสร็จแล้วครับในเรื่องของการตอกบุชครับผม หลังจากที่เราทำการประกอบตัวลูกบิดเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ให้เอาลูกบิดใส่แล้วก็ให้เราเริ่มทำการไขน็อตนะครับผม อันนี้ผมก็ไขมาเกือบจะหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมาแนะนำนิดหนึ่งนะในเรื่องของการไขน็อตนะครับ การไขน็อตเนี่ยถ้าเกิดเราพบว่าเราไขน็อตเข้าไปเนี่ยแล้วมันแน่นมากนะครับ แน่นมากคือแบบโหเราต้องออกแรงเยอะมากเกือบเต็มแรงเลยเนี่ยให้หยุดนะครับ หยุดแล้วก็ ถอดน็อตออกมานะครับ แล้วก็เอามาเทียบกับน็อตเดิม มันน็อตเดิมเนี่ยมันอาจจะตื้นกว่าน็อตใหม่ที่เราใส่เข้าไปนะ ถ้าเราฝืนใส่มากๆเนี่ยมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ว่าน็อตขาดนะครับน็อตขาดในรูเลย หรือว่าอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือว่าหัวน็อตตัวนี้มันจะเยินเนื่องจากเราออกแรงไข ที่หัวน็อตมากเกินไปนะครับผม น็อตตัวแค่นี้นะฮะเราออกแรงตึงๆมือแค่นั้นนะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องออกแรงแบบขันอัดอะไรรุนแรงหรือแน่นมากมายนะฮะ ไม่งั้นเนี่ยน็อตพวกนี้มันจะเสียนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องขนาดรูเจาะกับรูน็อตก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันครับผม อีกส่วนหนึ่งนะครับ ผมเพิ่งมา <laughs> เจอตอนที่ติดตั้งไปเสร็จแล้วนะครับ เอาจริงก็หลุดเหมือนกันนะไม่ได้ดูนะครับ ตอนนี้ลืมไปนั่นก็คือระยะของตัวใบลูกบิดที่มันออกมา โผล่ออกมาจากตัวกีตาร์เนี่ยนะครับจะเห็นนะฮะ ว่าตรงนี้ ระยะของ ตัวด้านบน2ตัวนี้มันค่อนข้างจะติดกันนะครับ จะเห็นว่าพื้นที่มันเหลือค่อนข้างน้อยเลยเทียบกับตัวด้านล่างเนี่ย มันมีพื้นที่มากกว่านะครับ จริงๆเนี่ยลูกบิดเดิมของเขาเนี่ยแกนเขาจะยาวกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ มันก็จะพอดีและสวยงามมากกว่า แต่ของโกโตะเนี่ยแกนเขาจะสั้นเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะดูชิดไปหน่อยนะฮะแต่ว่าก็โอเคมันก็ใช้ได้ไม่มีอะไรเพียงแต่ว่ามันเวลาเราบิดเนี่ยมันอาจจะติดตัวของด้านข้างของกีตาร์มากเกินไปหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราควรจะพิจารณาด้วยนะครับ ในเรื่องของการเปลี่ยนลูกบิดครับผม โอเคครับสำหรับการเปลี่ยนลูกบิดกีตาร์แบบ Open Gear สำหรับกีตาร์โปร่งสายเหล็กก็น่าจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม